ตอนนี้คณะแห่กลองยาวของเรากำลังเตรียมตัวนะครับ ที่วัดป่าบ้านหนองม่วงนะครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกา 2566 นะครับ
นั่งทั้งรถถือออกพนาวา
เป็นบุญกฐิน
เพิ่นกำลังไปเอารถออกมาอยู่
กำลังจัดเตรียมของนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวกำลังไปเอารถอยู่
รถแห่ดนตรีมโหรีกลองยาวนี้ สนใจติดต่อได้นะครับผม 087 871 4990 นะครับ
ของถือยางน้ำรถไป
จัดเตรียมตั้งกลองตั้งจูนหน้ากลองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังรอเจ้าภาพแล้วก็แห่ไปนะครับ นักดนตรีก็